เพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ประมาณลบศูนย์องศา ดังนั้นนะอากาศเปลี่ยนนะแต่เราต้องมีสติเพื่อนๆวันนี้ก็หิมะ ดูนะหิมะละลายเป็นน้ำแข็งก็จะลื่น แต่ว่าเด็กที่นี่นะเขาจะเรียนการออกมาเจอหิมะไปเนี่ยตั้งแต่อนุบาลนะอย่างเราเนี่ยเริ่มเดินอย่างเงี้ยนะเราเพิ่งมาอยู่ประเทศ Sweden มาสี่ห้าปีเนี่ย แล้วเราก็อยู่จริงๆแค่ปีสองปีเจอหน้าหนาว ดังนั้นถึงจะมีที่ใส่รองเท้าเป็นเหล็กนะ แต่เราก็ต้องต้องระมัดระวังนะเพื่อนๆไม่ไม่ใช่ว่าเราจะเดิน เราต้องค่อยๆฝึกนะ อย่างแฟนคุณหนุ่ยเขาก็ไม่กลัวแล้ว เพราะว่าเขาเขาฝึกมาตั้งแต่อนุบาลเนาะแต่ว่าเราต้องค่อยๆนะ เราต้องค่อยๆฝึกค่อย ๆเดิน ก็เหมือนกับการทำออนไลน์อ่ะถ้าเราไม่ฝึกเลย นี่มันคือมันเราเจอปัญหาใช่ไหมปัญหาคือมันลื่นนะแต่ว่าเราเลือกเดินทางที่ทางรัฐบาลเขาโรยหินนะเราก็จะเดินได้ดี แต่ว่าถ้าเราแล้วเราเลือกอีกคือเลือกไม่มาตอนมืด ถ้ามันมืดมากเราจะมองไม่เห็นนะดังนั้นเราจะไม่เลือกไปตรงนู้น แต่ถ้าอย่างแฟนคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยกลัวหรอกเพราะว่าเขาฝึกทักษะการเดินกับหิมะมามานานแล้วนะดังนั้นเราจะไปไปเปรียบเทียบบทที่หนึ่งของเรากับบทที่เก้าหรือบทที่ร้อยเก้าเก้าของเขานะคะเขาเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตจนแก่เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับเมืองหนาว แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเพิ่งมาอยู่หรือเพิ่งทำออนไลน์เนี่ยเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องกลัวเราค่อยๆฝึกนะคะถึงจะมีปัญหาแต่เราเลือกจุดที่ดีที่สุดนะในการใช้ปัญหานั้นให้เป็นปัญญาเพื่อจะสอนเรา เราเลือกมาตอนยังไม่มืด แล้วเราเลือกใส่รองเท้าที่มีเหล็ก แล้วเราเลือกเห็นไหมคะ เราเลือกเดินในทางที่เขาเขาโรยหินนะคะ เราเลือกสามเลือกเพื่อนๆแล้วเวลาเดินเนี่ยเราก็ต้องมีสติเราจะเดินก้าวยาวๆเนี่ยไม่ได้ เราต้องค่อยๆเดินนะต้องค่อยๆเดินนะอาจหน้าร้อนเราอาจจะเดินได้เต็มที่สิบโลสิบเก้าโลยี่สิบโลเนี่ยแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยเราเลือกเดินสองโลสามโลก็พอแล้ว แล้วก็สร้างกิจกรรมในบ้านนะเต้นรำร้องเพลงหรือว่าออกกำลังกายในบ้านเพื่อนๆครูหนุ่ยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกที่เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตค่ะ ขอบคุณทุกปัญหาทำให้เรามีปัญญา